When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up?
สวัสดีค่ะทุกคนกับพบกับแพนแล้วก็Patty Hong Channel นะคะ วันนี้เราจะไป vlog ที่เชียงใหม่3วัน2คืนกันค่ะ
Don't need no coffee yet. Got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute.
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ วัดสวนดอกนะคะ ซึ่งจะเป็นแบบ มีความแบบสวยงามมากๆเลยนะคะ ก็คือที่เนี่ยคนก็จะนิยมมาขอเรื่องความรักนะคะ เพราะว่ามีตำนานของเจ้าน้อยกับหม่าเมียที่ ช่อง7เคยไป ทำนะคะ เป็นเหมือนในละครช่อง7อะค่ะ คนมีคู่แล้วก็คนแบบ มาขอคู่ก็จะมาขอที่นี่นะคะ
Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah.
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้าน Mr. Mister นะคะ เราก็จะมาทานอาหารเที่ยงกันนะคะ ก็คือที่เนี่ยจะมีแบบ ร้านเนี้ยแบบน่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็อาหารเขาก็แบบว่าน่ากินสุดๆไปเลยอะค่ะ
Don't you love when we take our time to make love? Promise you I'm not wasting time in the bathtub. We don't gotta rush, no. Never gonna rush, no. My life's in a slow-mo.
อันนี้คือ beef
แต่มันหอม
Wellington นะคะ
อืม
น่ากินไหมทุกคน อันนี้นะคะจะเป็นช้างม่อยคัตสึ
เบเกอร์
เบเกิล
มันคือไข่ดาวหรือครีมชีส
ที่แบบข้างในอ่ะจะเป็นแบบไข่ดาวแล้วก็
โอ้มันน่าจะมันคือไข่ดาว
อันเนี้ยจะเป็นไส้อั่วร้านดังของทางเชียงใหม่เลย ชื่อ
ป้าพัน
ป้าพันธุ์ <laughs> คือเป็นร้านไส้อั่วของป้าพันธุ์นะคะ แล้วก็มาแบบ ผสมผสานกับเบเกอร์มันน่ากินมากๆ อันนี้สปาเกตตี้ปลาเค็มปะใช่ปะ <laughs> ไม่ใช่เหรอเอาไม่ใช่เหรอ
ปลาอะไรนะ
ปลากระพง sea bass สปาเกตตี้
ซีแบส
sea bass ซอส sea bass เนาะ
เพสโต้
อ๋อตามนั้น นี่นะคะสปาเกตตี้อะไรนะ
โบโลเนส
โบโลเนส นี่ น่ากินไหมทุกคน อันนี้ครบแล้วนะคะ ได้ สวย น่ากินด้วย
Always in a slow-mo. I still show up on time. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah.
ตอนนี้นะคะเรากำลัง ไป ถนนช้างม่อยกันนะคะ ที่คนแบบชอบมาเช็คอิน แล้วก็ถ่ายรูปแบบ สารเขาเรียกอะไรนะ item สาน item จากสานนะคะ ซึ่งเราไปมาครั้งที่แล้วอะค่ะแล้วเราก็จะไปอีกรอบนึงเพราะว่าสวย เพราะว่าเราอะชอบ อะไรที่แบบความ Patty Hong ไงความสานไง ไป นี่นะคะร้าน หวายน้ำผึ้งนะคะ อยู่ถนนช้างม้อยเก่า ไปเราไปดูกัน แล้วก็ตรงข้ามนี้นะคะ ชื่อร้านว่าบิลวิ่งมั้งเอารถมาจ้า นี่นะคะ ตรงข้ามจะเป็นร้านกาแฟนะคะ ชื่อร้านว่า บิลวิ่งซึ่งร้านเนี้ยเจ้าของร้านใจดีมากแล้วก็ มันน่าหาทำนะคะทุกคนอย่าลืมมานะ อันนี้เราได้หมวกอันนี้สวยไหม มีทานตะวันด้วย นี่คือมุมถ่ายรูปนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นที่แบบยอดนิยมที่คนมาถ่ายรูป แต่ว่าคือระวังรถนิดนึงนะคะทุกคน
You got me feeling loved, even though I hold us up. Let me know if you ever think that I am being too much. You got me feeling loved, even though I hold us up. Let me know if you ever think that I am being so. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah.
แล้วก็ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่คาเฟ่ที่ชื่อว่า Mars นะคะ ก็จะ feel เหมือนแบบว่าอยู่ดาวอังคารนะคะ จะเป็น feel จักรวาลจักรวาลนิดนึงนะคะ ไปสู่จักรวาลเลยจ้ะแม่ นี่นะคะมีตู้ถ่ายรูปตรงนี้นะคะ แล้วก็ จะเป็นมุมตรงนี้ที่แบบว่าคนมาถ่ายรูปกัน ถ้าจะถ่ายรูปตรงเนี้ยต้องแบบต่อคิวด้วย นี่ค่ะทุกคนภาพสวยไหมทุกคน
แล้วมันกดดูได้ มันให้เลือกอ่ะ
อ๋อให้เลือกว่าจะเอาฟิลเตอร์
เออเอาสีปกติไหม เอาสีได้เอาแก้เขาเอาสี
อันไหน อันที่สอง
เฮ้ยอัน นี้มันจะแดงๆอ่ะแล้วแต่เลยทุกคน
โอ้ยนั่งคือไม่ไหว
อันเนี้ย
โอ้โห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  กูไม่ได้จริงๆอ่ะ
Stay a minute.
นี่นะคะ เราจะมาอ่างแก้วกัน แล้วคือ ดันมาวันที่เขามี รับปริญญาจ้ะ <laughs> คนก็คือแบบ
รับบทมารับงานรับปริญญาน้อง
รับบทมาแบบเป็นญาติมารับปริญญาน้องนะคะ
รับบทญาติท่านหนึ่ง
<laughs> แล้วคือแบบ อ่างแก้ววันนี้ก็คือคนแบบ3 ล้านอะจากที่แบบตอนแรกก็คือเยอะอยู่แล้ว นี่นะคะ คน5,800,000นะคะ ทุกคน <laughs> คือปกติก็คือคนเยอะอยู่แล้ว แล้วคือวันนี้ก็คือรวมญาติด้วย แล้วก็รับปริญญาด้วยนะคะ <laughs> คือแบบมันจะมีความแบบญี่ปุ่นมากๆเลยตรงนั้นอะแต่ว่าตอนนี้ก็คือคนแบบเยอะมากๆอะ อ่ะเดี๋ยวหามุมถ่ายรูปนะคะ ตอนนี้นะคะเราเช็คอินโรงแรมแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะสั่งสุกี้ช้างเผือกมานะคะ ซึ่งครั้งที่แล้วถ้าใครดูออกนะคะ คือเราแบบกินแล้วคือมันอร่อยมาก แล้วคือเราขี้เกียจไปตอนแล้ว เราก็เลย delivery แต่ว่าวันเนี้ยจะเป็นสุกี้ช้างเผือกคนละสาขากัน ก็ เดี๋ยวดูว่ามันอร่อยไหมนะคะ ก็โรงแรมนะคะ ชื่อโรงแรมว่า Quu Hotel นะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบ เก๋อะ โรงแรมนี้นะคะ เดี๋ยวไว้ พรุ่งนี้จะมาแบบ รีวิวโรงแรมให้ดูนะคะ วันนี้ก็เท่านี้ก่อน เดี๋ยวไปกินสุกี้กัน นี่นะคะสุกี้ช้างเผือกนะคะ ซึ่งเป็นแบบสาขาตรง ช้างเผือกอะถนนช้างเผือกนะคะ แล้วคือแบบว่า อันนี้แพทสั่งเป็นสุกี้หมูนะคะ พิเศษหมูด้วย แล้วก็อันนี้ลวกจิ้มเด้อ นี่นะคะ เราจะชิมให้ดูเด้อ ว่ามันแบบ มีความฟินขนาดไหน มันแบบว่า มีกลิ่นแบบกระทะ ไม่รู้ว่าเขาผัดยังไงอะแต่มันแบบไม่มีกลิ่นแบบอร่อยกลิ่นแบบกลิ่นกระทะกลิ่นควันควันเหมือนลมควันอะ คือน้ำจิ้มเขาก็ดีงามมาก ก็คือถ้ามาก็คือแบบ ต้องกิน ถ้าไม่กินก็คือ นี่ไม่กินร้านอื่น <laughs> แล้วคือแบบ ก็คือแบบนี่เป็นคนแบบขี้เกียจรอคิวไง นี่ก็เลยแบบ สั่ง ไรเดอร์มาได้นะคะ ตอนนี้นะคะเรา มากินอาหารเช้าที่ร้านใต้ถุนบ้านนะคะ ซึ่งจะเป็นอาหารเช้า แบบว่าโจ๊กไข่กระทะอะไรอย่างเงี้ย จะอยู่ตรงแบบถนนช้างม่อยนะคะทุกคน ไปดูกัน
Stay a minute.
ตอนนี้ได้โต๊ะแล้วนะคะ ก็คือแบบจะเป็นแบบ feel อาหารเช้านะคะ แล้วก็ จะ feel เหมือนแบบอยู่ใต้ถุนบ้านต้องแบบหมอบเพื่อเดินเข้ามา นี่อาหารนะคะ อันนี้ที่เราสั่งมา เมื่อกี้นะคะแบบว่า อาหารก็จะ ไม่ค่อยเยอะ แต่ก็โอเคกินอิ่มแล้วก็ตัวแบบ ขนมปังสังขยาอร่อยมากๆนะคะ ลองมากินดูนะคะคนจะคิวค่อนข้างเยอะอยู่นะทุกคน อยู่ตรงถนนช้างม่อย เดี๋ยวเราไปกินเค้กกันที่ร้านเค้กเปี่ยมสุขนะคะ ซึ่งเป็นเค้กที่แบบอร่อยมากๆ นี่นะคะจะเป็นเค้กพายมะพร้าวนะคะกับเค้ก บานาน่าชีสเค้กนะคะ ซึ่ง เรามาชิมดีกว่าว่ามันแบบเฮ้ยอร่อยไหมอะไรอย่างเงี้ย โหมันแบบ มีความแบบชีสครีมเยอะมาก โอ้ เยอะอะ อืม อร่อยมันจะเป็นแบบ มีครีมเยอะๆแล้วก็แบบ มี ตัวมะพร้าวมันอะกับตัวพายอะคือแบบมันเข้ากันแบบดีมากเลย เดี๋ยวลองชิมอันนี้ให้ดู อันนี้เหมือนแบบไอ้นี่ปะ
บานอฟฟี่
เออเหมือนบานอฟฟี่ อันนี้คือ bananaชีสพาย อืม เหมือนบานอฟฟี่อ่ะ <laughs> แต่อร่อยอร่อยอร่อย ตอนนี้เราอยู่ที่วัดโลกโมฬีนะคะ เป็นวัดที่เก่าแก่ของ ชาวล้านนาเลย แล้วก็ มีแบบ สถาปัตยกรรมล้านนาที่สวยๆมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาไหว้พระที่นี่กัน ตอนนี้เราอยู่ที่ไร่ชาอารักษ์นะคะ ซึ่ง เป็นไร่ชาที่อยู่อำเภอแม่แตงไกลมาก เดี๋ยวเราจะไป กัน เนี่ยนะคะมีหมี่กะทิ แกงฮังเลนะคะข้าวยำ
อันนี้เป็น ช้อนกับถ้วยเอาไว้ยำ
แล้วเราก็มากิน ข้าว อาหารเหนือนะคะข้าวเย็นของเรานะคะชื่อร้านว่า De Mueng ซึ่งเป็นร้านแบบกึ่งคาเฟ่น่ารักมากๆเลยนะคะแต่ว่าขายอาหารเหนือแล้วเขาก็ collab กับ คั่วไก่นิมมานด้วยสามารถมา สั่งคั่วไก่นิมมานที่นี่ได้นะคะ นี่นะคะไส้กรอกคุณยาย
ขอบคุณครับ
ซึ่งแบบ
กลับบ้านหมด อันนี้ตัวสำรองจ้ะ
อ๋อนั่นไงที่มันมีกับมันจะมีแบบเอากลับบ้านอะอ๋อก็ระวังรถ
เจ๊กลับบ้านละ สวัสดีค่ะน้องอะไรดีจ๊ะ
ค่ะอันนี้ไส้กรอกคุณยายนะคะ
แซลมอนดองกุ้งดองพี่ก็มีนะคะ
อ๋อเมื่อกี้นะคะเราซื้อ ไส้กรอกคุณยายมานะคะก็คือจะอยู่ตรง ใกล้ๆร้านมนนมสดนะคะแถวแถวนิมมานนะคะลองเปิด GPS ดูก็คือเคยมากินแล้วคือมันอร่อยมากนะคะก็เลยแบบ มา recommend นะคะ โอเคค่ะแค่นี้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกัน วันสุดท้ายละ Morning ค่ะวันนี้นะคะวันสุดท้ายแล้ว อาหารเช้าเราจะไปกินร้านโจ๊กสมเพชรกันนะคะเป็นโจ๊กเจ้าดังในเชียงใหม่เลยมีหลายสาขานะคะ นี่นะคะคือโจ๊กสมเพชรนะคะสมเพชร <laughs> เอานี่นะคะเป็นโจ๊กสมเพชรนะคะ มีอันนี้ที่สั่งมาเป็นโจ๊กแล้วก็ตับแล้วก็ไข่ นะคะเดี๋ยวเรามาชิมกัน ร้อน ร้อน นี่นะคะ คือตัวโจ๊กเขาจะแบบว่าละเอียดมากตัวข้าวอ่ะ นี่ คือตัวโจ๊กจะแบบละเอียด กว่าที่อื่น
คนที่ออฟฟิศรู้ป่ะ
นี่เป็นติ่มซำนะคะ
เออ คือไม่รู้จนกระทั่ง
นี่นะคะ เดินมาเจอมุมถ่ายรูปตรงนี้ <laughs> ได้อยู่ข้างสมเพชรนะคะ อันนี้เราลงมาแกลเลอรี่นะคะที่ Quu Hotel นะคะ เขาจะมีแกลเลอรี่ให้ถ่ายรูปสวยๆ แล้วก็ ที่นี่มีคาเฟ่นะคะ สามารถมานั่งได้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้พักโรงแรม นี่ก็จะเป็นงานอาร์ตนะคะของที่นี่นะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สวนดอกไม้ชื่อว่าดอกอะไรนะ
ลุงตัน
ดอก
สวนลุงตัน
สวนลุงตัน ค่าเข้า50 บาทนะคะ แล้วก็ส่วนนี้ก็ คนน้อยมากๆ <laughs> คนน้อยหรือเปล่า นี่นะคะ ดอกอันนี้ ตอนนี้นะคะ แบบว่ามันเป็นหน้าแบบหน้าร้อนมากแม่ <laughs> แล้วแบบดอกไม้ก็จะมีความแบบ เหี่ยวอ่ะ มีความแบบเด็ดไปขายแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ ใครมา ก็ดีอยู่ก็แบบ แต่มันไม่ได้สวยเท่าแบบช่วงที่แบบบูมบูมอ่ะ
ไปยังไงวะ
นี่นะคะมีพ็อปให้ ยืมด้วย นะคะ ดอกสีขาวนะคะ ดอกคัตเตอร์
When I wake up, I feel cozy.
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ Nature Talk นะคะ เป็นโรงแรมด้วยแล้วก็มีแบบเป็นงานคราฟต์อะไรเงี้ยจะแบบโชว์งานคราฟต์แล้วก็จะมีแบบมุมถ่ายรูปน่ารักน่ารักแบบเต็มเลยค่ะ เราไปกินข้าวกันข้างใน
Yeah, can you hold up? Don't need no coffee yet. You've got no makeup.
เออก็ น่าสนนะ
How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute.
Hold on a second, I love this moment, yeah.
เหมือนง่วงอ่ะ เหมือนแบบ ตอนนี้นะคะอยู่ที่ Nature Talk นะคะ คือแบบตุยไม่ไหว ร้อนมาก ใครมาเชียงใหม่ก็แนะนำว่ามาหน้าหนาวนะคะ เหมือนเดิม <laughs> แต่ว่าข้อดีของการมาหน้าร้อนก็คือคนน้อย แต่คือสวนดอกไม้ก็จะไม่สวยเท่าหน้าหนาว เลือกเอาทุกคน เลือกเอา เฮ้ยดีดีงามอ่ะ
Don't you love when we take our time to make love? Promise you I'm not wasting time.
นะคะตรง นี้นะคะจะเป็น
In the bathtub, we don't gotta rush, no. Never gonna rush, no.
ที่แบบคน
My life's in a slow-mo, always in a slow-mo.
แห้งนะ คะ
I still show up on time. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah.
ตอนนี้ก็คือกำลังจะกลับแล้วนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้ปิด vlog เท่านี้ บ๊ายบาย